ท่านผู้มีเกียรติครับ วันที่ 13 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 ประเทศไทยได้เกิดการสูญเสียครั้งวิปโยค กับการสูญเสียพระราชา ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ท่ามกลางความทุกข์โทมนัส ของปวงข้าเหล่าประสบนิกรชาวสยาม ผู้จงรักภักดี ด้วยความลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ขอถวายความอาลัย น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรสถิตในสวงสวรรค์ชั้นทิพย์วิมานตราบนิจนิรันดร์
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อสุขลำสายามนาน ธรณีสันสถาน ธรณีสันสถาน จารึกงานประทับหอย กำลังแห่งแผ่นดิน กำลังแห่งแผ่นดิน เฮียรถรินเมื่อยบ่ถอย นาทีบ่แม่นน้อย นาทีบ่แม่นน้อย ร้อยนับพันจับโครงการ สลักเพียรเพียรอดทน สลักเพียรเพียรอดทน เมตตาชนความสงส น พระศกดังดังลูกหลาน พระศกดังดังลูกหลาน จอมราชันดังบิดา ศาลาพระวรกาย ศาลาพระวรกาย สร้างสุขให้ปวงประชา เหน็ดเหนื่อยถูกอิดลา เหน็ดเหนื่อยถูกอิดลา ขึ้นเข้าป่าภูผาดอย โครงการพระราชดำริ โครงการพระราชดำริ จนอยู่ดีได้เห็นรอย แดดฝนลมวอยวอย แดดฝน ลมวอยวอย ตาเว้นคอยคำบ่เศร้า คำบ่เศร้าคำบ่เศร้า
ภาพติดข้างฝา ผ่านมาแม้นานเพียงใด น้ำตาเอ่อมาท่วมใจ กลั้นไว้ก็ยังไหล ภูมิมาเกตเฮา ไทยเฮาหัวใจพังหิน แนมเบิ่งภาพอง คูมินน้ำตารินจนเศร้าหอดคำ
บ้านเมืองคูนคำแผ่นดินทรงธรรมน้ำเขาผืนป่า มีรอยบาทพระราชา เสด็จมาทั่วหอบขอบคาน เมื่อดินเมื่อฟ้า หาสำได้บ่มีผ่านบารมีคุ้มควรลูกบ้านคุ้มควรลูกบ้านคุ้มควรชาวไทย
จากนี้ราชันผู้ทรงยิ่งใหญ่ จากไป จากไปไม่มีวันกลับ พระพรหมบังกันแสงผู้สามานอัญเชิญพ่อกลับ พระอินทร์เป่าสังสดาขอบฟ้าเลือนลับ คำหา อะไร
กราบวิงวอนฟ้าเชิญดวงวิญญาพระผู้วนาย เสด็จสู่สวรรคาลัยสถิตในวิมานนานเนิน คนไทยทั่วลาขอนำพาชาติไทยเจริญทุกรอยบาทพ่อทรงดำเนินลูกจะก้าวเดินตามรอยราชา
จากนี้ราชันผู้ทรงยิ่งใหญ่ จากไป จากไปไม่มีวันกลับ พระพรหมบังกันแสงผู้สามานอัญเชิญพ่อกลับ พระอินทร์เป่าสังสดา ขอฟ้าเลือนลำคำหา ลาย กราบวิงวอนฟ้าเชิญดวงวิญญาพระผู้ วนาย เสด็จสู่สวรรคาลัยสถิตในวิมานนานเนิน คนไทยทั่วลาขอนำพาชาติไทยเจริญทุกรอยบาทพ่อทรงดำเนินลูกจะก้าวเดินตามห้อยราชา
ทำความดีตั้งใจศรัทธาสร้างภูมิปัญญาสร้างภูมิภูมิใจ หล่อหลอมรวมน้ำหนึ่งใจ พากันเข้าไว้ สร้างสามัคคี
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ท่านผู้มีเกียรติครับในปีนี้ 13 ตุลาคม 2559 ถือว่าประเทศไทยของเราได้เกิดการสูญเสียครั้งวิปโยค นั่นคือการสูญเสียพ่อหลวงของแผ่นดิน ในวันนี้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติชมการแสดงบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์ในค่ำคืนนี้ได้โปรดยืนขึ้นเพื่อกันร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 99 วินาทีเพื่อถวายความอาลัยและน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยพร้อมเพรียงกัน
วรพุทธเจ้า เอามานุและ ราคา โนภาภูมิบาลบุญญานิเร เอบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาเพราะพระบริบาล บนพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงกนิ่ง ดัง หวังวฤหาลือไทย ดูจะถวายชัย ชัยโย
แม้นตวงความเศร้าโศกในโลกสาม มิอาจเท่าเราสยามแสนกำสด ชนละในไหลจนสิ้นจรินรถ หาได้หมดความจงรักความภักดี กล้าวกราบลงตรงรอยบาททยาตย่าง ประทับกลางใจแผ่นดินทุกถิ่นที่ ด้วยอำนาจปรมัตถบารมี พระจักรีจุงสถิตดุสิตเทิน จากนี้ไปครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ขอเชิญชวนแฟนๆทุกท่านครับได้โปรดยืนอยู่ในอาการสงบเป็นเวลา 99 วินาทีเพื่อน้อมจิตส่งถวายถึงองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชโดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือการแสดงถวายอาลัยแด่พ่อหลวงของแผ่นดินนะครับซึ่ง 13 ตุลาคม 2559 เราได้เกิดการสูญเสียครั้งวิปโยคนั่นคือการสูญเสียพ่อหลวงของแผ่นดินองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งในวันนี้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ในฐานะลูกคนไทยอีกหนึ่งคนได้ขอทำการแสดงชุดนี้เพื่อร่วมถวายอาลัยแด่พ่อหลวงของแผ่นดินในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆครับ และก็ผลงานเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่ชื่อบทเพลงนำฮอยพระราชานะครับซึ่งเป็นการเขียนคำร้องและทำนองโดยท่านอาจารย์ธวัชชัยพินิจมนตรีดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานโดยว่าที่ร้อยตรีภูวนัยดิเรกศิลป์นะครับร่วมกับศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ครับได้ร่วมถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้กับ แฟนๆท่านผู้ชมได้ชมกันในสำหรับ